<laughs>
สบายดีปะลุง
เหือไรไข่ย่อยโพ่นย่างมาตรงเฮียนผมกับบักยาวๆให้เอื้อยบัวไข่ตัดให้เด้ออยากกินน้ำเย็นบ่จะเอาน้ำเย็นบ่ป้าจะเอามาให้เฮ้ยหยิกคิ้วอีกโอ้ยเคยเถามาวัดงาน วัดงานวัดงานบ่หาผู้จับบ่โอ้ที่เก่งแท้บ่หาผู้จับเดี๋ยวป้าเอาน้ำเย็นมาให้ตักทายสบายดีอยู่ทุกหม่องทุกบอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเอาน้ำไปสู่ร้านกินก่อนเดี๋ยวสิแบ่งน่องไก่ให้น้องให้น้องหานเมื่อปิ้งเมื่อปิ้งเมื่อทอดเอาฮะเอ้ยสิหายเอากินน้ำทางบ่อืมหายเอาเพื่อย่างเมื่อน้ำดูย่างมาแต่โรงเรียนผู้โรงเรียนก็อยู่ติดกับป่าสะ <laughs> ติดกับป่าช้าผู้ใดโรงเรียนประถมทางไปเมื่อหน้าป้าเม้าผู้กงกันขามกับหน้าน้องกฐินเพื่อนน้องกฐินเนาะย่างลัดทงมาบ่อืมโอ้เห็นน้ำเย็นแล้วเปิดกระตุกทันทีสิหายจิบน้ำทางบ่อยู่หน้ามีตู้เย็นอยู่ฮะไฟกับบ่ท่านมีเลยเนาะใส่น้ำไอถาดบ่แม่นบ่คือแกงหัวโอ้เข่าแล้วบ่เข่าไฟแล้วโอ้ยเบิ่งป่าสิไปอันไปแกะอันนั้นก็เด้อไปแกะน่องไก่ก่อนผ่าอีตุป้าจะเหม็นเซเซหมอเซแหกชื่อสิเหม็นปลานวลเอาหอยมาให้อันเห็นฮะเออเขาบ่มาลงบ่ลูกฮะเขาบ่มาลงให้บ่มันฮ้อนมันเปลืองเนาะพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาน่ะขาดแคลนน้ำกินขาดแคลนน้ำกินจนไปตักน้ำสางมากินตะพืดตะพืดไปตักอยู่สางน้องแดงผู้พวานน้ำกินนำมาส่งมาส่งบ่ทันอากาศร้อนและกินน้ำหลายกินน้ำเปลือง แบ่งไก่ให้ให้หลาน
นี่ก็ไอ้
แบ่งน่องไก่ให้เอาลูกอ่ะ
นี่ก็ฟังสองด้านเนาะ
ใจเด้อป้าเมา
จ้า เมื่อให้แม่ใหญ่เฮ็ดสุกิน วันนี้ได้ก็
นี่ก็ฟังใส่สองด้านนะ แต่ด้านนี้กับด้านนั้น
เนื้อฟาง เอ
สองด้านสองส่วน
อย่างบ่บัดนี้ เอ้ยหยิกคิ้วหยิกเหงือกไป ไปเมื่อ <coughs> เมื่อแล้วเมื่อให้แม่ได้จะป้าตุทีบได้มาค่ะไปได้ เด้อ
หนึ่ง แผ่นโซล่าสามแผ่น
กกมากล้วยฮักทับพักอีตู่ ฮอดบ่แก่ซ้ำกกกล้วย กกกล้วยขาดน้ำมันบ่ทน เด้กกกล้วยอะไร สบายดี
สวัสดีพี่น้อง
ร้านสาวหมักหุ่งอีกแล้ว ร้านสาวหมักหุ่งสาวจ่อยหมักหุ่ง
หน่วยได้เนี่ย
บ่ เอาหน่วยนะลูกเด้นี่นี่ นี่เออเออมันใหญ่แน่
นี่
ไล่ต่อไปก็เฮี้ยงกันต่อไป <laughs>
เป็นใช่เนาะ
ฮะ อ้าวมันคูนเนาะ มันคูนมันอยากให้กิน เบิดสี่หน่วยแล้วได้ลูก
อืม
สามหน่วยเลย สาวจอยเมาหน่วยหนึ่งป้าเอาเมื่อหน่วยหนึ่งสาม
ตามกินกับปิ่งปลา
สี่ทั้งอยู่เฮือน <laughs> กินกับปิ้งปลา
อืม
ปิ้งปลาหยังปลาของ
ปลาตัวอีเมลชื่อแล้ว
เออ หมากระทินมีแหละที่อยู่เฮือน ผักบกได้ลูกเก็บเอาหน่อยไหม
เขาบอก
อ่าฮะน่ะนะ
เนาะ
เก็บจากไหนพอมาขุดเสาออกนะฮะน่ะ
พูดเห็นยะ
เอาสิโตเติมสิเห็ดเฮือนครัวได้ลูกป้าบ่ทันมีเฮือนครัว เก็บกินโลดจังไหนพอขุดออกโอ้ยเสียดายหยังวะ อ้าโทษปวก แดดแดดแดดจนไหม เอาบ่ผักแป้นป้าสิตัดให้ บ่อยาก
เลื่อนเด้
อืม
จุดหมาย
แดดจนไหมเฮ้ย ไอ้สิแดดอ้อแอกับไผ บ่ได้อ้อแอได้เอาตึงเอาแบบเปียงเปียงวานนี่จน ว้าบ
ขี่รถก็หอนเพิ่น
ขี่รถมาวานนี่เนาะเขตโนนสูงน่ะ
หนา
วาบ
หนาไหม
ว่าป้าป้าว่าอีหยังคือเป็นนี่ ป้าก็ตั้งใจเอาเป็นหยังคือเป็นนี่ตั้งสตินะ แบบ จนอยากสอกแบบว่าว่าว่าเป็นบาทเป็นบาท ป้าโทษว่าอันตรายล่ะ นี่ลูกตัวได้ยาวเอาลูก สิกินซุ่มจะคนมาเนี่ย
กินในเฮือน
อืม สาวจ่อย สาวจ่อยไปตูดกินอยู่เฮือนปาลี ตูดกินอีหยังลูก
จะเข้ากินเหลี่ยงอ่ะ
เขากินเลี้ยง อืมอยู่เฮือนปาลีกินเลี้ยงมานี่ อืม
โอ้เดี๋ยว
ปาลีเพิ่นโชคดีบ่เนาะกินเลี้ยง เจ้าว่ากินเลี้ยงอันน่ะบ่จัก
ยังยัง
วันเกิดย้อนหลังน้องโอมน่ะบ่จัก
แหม่นบ่จ้า
เออได้ยินเบาดูเว้าอยู่ ว่าอ้ายหักเพิ่นอันติดต่อมาอ้ายหักทางเกาหลีน่ะ ว่าให้กินอันเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังว่าซั่น ได้ยินว่าแนวนั้นแหละเจ้าว่าแม่นบ่จัก
บ่เมื่อกินบ่
จักป้าละบ่อยากเคอะงิบผ้าปานใด ป้าต้มเส้นกินวังใดนี่ ป้าคันไปเลยปิดเฮือนบัดเวลาเฮ็ดเวียกเลย ได้ที่แล้วก็บ่อยากปิดเฮือน
บ่อยากขี่โลด
คือบ่อยากขี่รถ ย่างเอาบ่
ไม่กระเพาะเลยแหละ
เด้ป้าเฮ็ดน้ำพักใหม่แหละเช้านี่ จนเหือแตกเหือแตนนี่ น้ำพักป้า เม้า สิเอาขิงมาลงโอเคบ่หลาย ขิง บ่แล้วก็ยุบตำมะคุงใบมัน โอ้นานคืองามแต่เนาะหย่องเจ้าของ เอา ร้อยขั้นตำบ่เบิดเอาอันซับแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้ได้อลูก กินจะสิคู่มื้อตำมะคุงนะแซ่บแท้ๆ กินบ่เปิดบ่นาย
เสียคือเก่า
<laughs> แซ่บคือเก่ากินยามใดก็แซ่บกินมื้อละสองเถื่อก็แซ่บ
กินอยู่หูมือ
กินคู่มื้อไข่แต่มีมะคุงเนาะ เอา
เอ๋เรียกเขาเลย
เอ้ย อ้าวพี่น้อง นี่เด้ป้า เม้าหวานผลงานป้า เม้า นี่ ป้า เม้าหวาน หวานท่อนไว้เนาะขั้น เพราะว่าทั้งหลังนะมันสีมี มันไก่สีเบิดมันแก่แล้วนะ อีกอย่างหนึ่งก็สีเอาเสา ลงหมองหันแล้วคงสีได้ขุดถิ่มละเสียดายอยู่ยัง ป้า เม้าก็เลยปลูก ปลูกท่อนไว้ ปลูกท่อนไว้กินเนาะอันเบี้ยใหญ่ๆนี่ผักปังเด้อ ผักปัง ออกงามอยู่เนาะผักบงกะ อันนี้วันโหระพาจักสิเห็นผลหรือบ่ยังวะ คือมีแต่เบี้ยหญ้าแท้ โหระพาเป็นซองอะนะ อันนี้นานสิสิเอาหัวขิงฝังลง ว่าสิได้เรื่องอยู่บ่จักจังได้ถ้าเบิ่งผลงาน ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ จักสิเป็นจังใดยังวะ อันนี้ก็ฟังเบิ่งคันบ่ออกอีกจักสองทิศว่ะ คันยังบ่เห็นนี่แปลว่ามันตาบอด มันบ่เกิดแล้วป้าเมาก็สิเฮ็ดนานใหม่สิปลูกอย่างอื่น ถ้าเบิ่งก่อน สิเป็นจังใดเนาะ <coughs> เดี๋ยวสิซื้อในหอมป้อมมาปลูกอีก บ่ออกซ้ำป้าเมาหวานนะ ตายเลย สงสัยแดดเผา ปลูกบ่เอาหยังปกแล้วแดดเผาคือสิแม่น บัดบ่กองดองเลย อันนี้เป็นเครือกล้วยอะไรบ่ทันเอาไปให้เพิ่นจักสิสุกหรือบ่ดอก มันอ่อนเนี่ยนี่มันก็สิสุกอยู่บ่ยังวะ นี่นะ หักทับลงมาป้าเมาตัดไว้ เอาคลิปนี้พาเบิ่งพาส้มเท่านี้ก่อนพี่น้องวิถีชีวิตประจำมือประจำวันเด้อ ขอขอบคุญขอบคุณน้ำ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้ป้าเมา พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี